สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาติดตั้งนะครับล็อคเบรคและคลัตช์กันขโมยนะครับผม ก็อุปกรณ์จะมีสามชิ้นนะครับจะมีกุญแจเนาะ กุญแจ นะครับแล้วก็ตัวก้านเหล็กล็อกนะครับ โอเควิธีใช้งาน ขั้นตอนแรกก็ง่ายๆนะฮะ ขั้นตอนแรกเราก็เอาตัวเดือยมันออกมาก่อนเนาะนี่นะครับ นี่ ขั้นตอนที่สองก็ เอาตัว ก้านเหล็กเนี่ยครับไป ยึดหลังคลัตช์หรือว่าหลังเบรกนะครับผม โอเคขั้นตอนต่อไปเราก็ เอาตัวแม่กุญแจนะครับไปล็อกข้างหลังนะครับแล้วก็หาระดับที่ต้องการนะครับ แล้วก็ เสียบ ใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ล็อกเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ